สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนการหาค่าลิมิตนะ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0ของ square root x นะมาดูว่ามีค่าหรือไม่ ในการสอนแคลคูลัส1นะก็จะมีคำถามถามนิสิตนะว่า ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0ของ square root x เนี่ยมีค่าหรือไม่มีค่าด้วยเหตุผลอะไรนะก็จะมีหลายคำตอบด้วยกันนะอย่างเช่นบอก square root x หาค่าไม่ได้เมื่อ x น้อยกว่า0นะเพราะลิมิต x เข้าใกล้0ของ square root x ก็ไม่มีค่า บางคนก็ตอบว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านบวก square root x มีค่าเป็น0เนี่ย แต่ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านลบของ square root x หาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0ของ square root x ไม่มีค่า คนที่ 3 ก็ตอบว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0ด้านบวกของ square root x มีค่าเป็น0เพราะฉะนั้นนะ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0ของ square root x มีค่าเป็น0คนที่ 3 ตอบแบบนี้ คนที่4นะบอก ครูในโรงเรียนสอนมาว่าลิมิตตัวนี้มีค่าเป็น0นะ เพราะฉะนั้นถ้าไปเรียนตอนปี1นะ ก็ให้ตอบเหมือนเดิมอะ square root x เมื่อ x เข้าใกล้0มีค่าเป็น0เพราะฉะนั้นคนที่4คำตอบถูกต้องไหมนะคนที่3คำตอบถูกต้องไหม หรือ2คนแรกถูกต้อง นะเดี๋ยวเรามาดู การหาค่าลิมิตโดยใช้บทนิยาม อย่าลืมนะบทความนี้เนี่ยเขียนมาตั้งแต่ปี 2004 เนี่ย ก่อนหาค่าลิมิตโดยใช้บทนิยามเราก็มาดูนะความรู้ที่เกี่ยวข้องกันนะ คำว่าจุดลิมิตนะข้อความนี้เอามาจากตำราแคลคูลัส1ในปี 2004 นะ ตำราของสสวทยังไม่มีคำว่าจุดลิมิตนะ A เป็นจุดลิมิตของเซต E ก็ต่อเมื่อนะทุกจำนวนจริงบวกเดลต้า จะได้ว่านะ A ลบเดลต้า A บวกเดลต้าช่วงเปิดตัวนี้นะยกเว้นตัว A intersect E ต้องไม่เป็น เซตว่างนะก็แปลว่าต้องมีสมาชิกอย่างน้อย1ตัวที่อยู่ใน E ในปีพ.ศ. 2563 เนี่ย ตำราสสวทมีคำว่าจุดลิมิตละ แต่ว่าไปอยู่ใน คู่มือครู A เป็นสับเซตของจำนวนจริง x เป็นจำนวนจริง x เป็นจุดลิมิตของ A ก็ต่อเมื่อเนี่ย ทุกจำนวนจริงบวก epsilon มากกว่า0ช่วงเปิด x ลบ epsilon x บวก epsilon ต้องมีสมาชิกใน A อย่างน้อย1ตัวที่ไม่ใช่ x นะ ก็พูดเป็นสัญลักษณ์ว่าทุกค่า epsilon มากกว่า0ช่วงเปิด x ลบ epsilon x บวก epsilon intersect a ลบ x นะก็ไม่เอาตัว x เนี่ยนะ ต้องไม่เป็นเซตว่างเนี่ย บทนิยามเหมือนกันเนี่ย เพียงแต่ว่าตำราแคลคูลัสทั่วไป มีจุดลิมิต ตำรา เรียน นักเรียนม.ปลายนะคำว่าจุดลิมิตมีแล้วนะอยู่ในคู่มือครู โดเมนของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ square root x นะโดเมนก็คือช่วงปิด 0 ไปถึง infinite 0 เป็นจุดลิมิตของโดเมน f นะเราก็บอก ให้เดลต้ามากกว่า 0 เป็นจำนวนจริงบวกใดๆนะ0ลบเดลต้า0บวกเดลต้าช่วงเปิดตัวนี้ลบทิ้งด้วย0นะ ก็เป็นช่วงเปิดตัวนี้ลบทิ้งออกไปตัวนึง intersect domain f ไม่เป็นเซตว่างอ่ะนะมาดูเหตุผลกันนะ ลบเดลต้า ถึงเดลต้ายกเว้นเลข0เนี่ย intersect ตัวนี้ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ทั้งในช่วงปิด0ถึง infinite แล้วก็อยู่ในเซตนี้ตัวอย่างเช่น เดลต้าส่วน2อยู่ในนี้ด้วยแล้วก็อยู่ในนี้ด้วยก็แปลว่า เซตนี้ intersect domain f ไม่เป็นเซตว่าง ทุกจำนวนจริงเดลต้ามากกว่า0เนี่ย ลบเดลต้าบวกเดลต้ายกเว้น0 intersect domain f ไม่เป็นเซตว่างก็แปลว่า0เป็นจุดลิมิตของโดเมน f บทนิยามของลิมิตเนี่ยตำราแคลคูลัสทั่วไปก็จะมีบทนิยามที่รัดกุมก็คือ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ L เนี่ยก็ต่อเมื่อ ทุกค่า epsilon มากกว่า0เนี่ยจะต้องมีเดลต้ามากกว่า0ที่ทำให้ absolute f(x) ลบ L น้อยกว่า epsilon ทุกค่า x เนี่ย ซึ่งอยู่ในโดเมน D และ absolute x ลบ a น้อยกว่าเดลต้า ใช้ภาษาเดียวกันนะแต่ว่าบทนิยามลิมิตเนี่ยในคู่มือครู A เป็น subset ของ R F เป็นฟังก์ชันโดเมน A ไปยัง R A อยู่ A ตัวเล็กอยู่ใน A เนี่ย เพียงแต่ว่า ในคู่มือครูของสสวทนั้นนะไม่ได้กล่าวว่า A ต้องเป็นจุดลิมิต L เป็นลิมิตของ f ว่า x เข้าใกล้ A เนี่ยเขียนแทนด้วย เห็นไหมเหมือนกันเขียนแทนด้วยเนี่ย ลิมิต x เข้าใกล้ a f(x) เท่ากับ L ก็ต่อเมื่อเนี่ย ทุก epsilon มากกว่า 0 จะมีเดลต้ามากกว่า 0 พูดเหมือนกันเนี่ย absolute f(x) ลบ L น้อยกว่า epsilon ทุก x ใน A ที่ absolute x ลบ a น้อยกว่าเดลต้าเนี่ยพูดเหมือนกัน หรือพูดโดยย่อก็บรรทัดสุดท้ายเนี่ย ลิมิต f(x) เท่ากับ L เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็ต่อเมื่อทุกค่า epsilon มากกว่า 0 มีเดลต้ามากกว่า 0 ที่ทำให้ ทุกค่า x ใน A ถ้า x absolute x ลบ a น้อยกว่าเดลต้าแล้ว absolute f(x) ลบ l น้อยกว่า epsilon เนี่ย พันบทนิยามที่เหมือนกันเนี่ยเข้ามาอยู่ในหนังสือสอนหนังสือ ของนักเรียนม.ปลายแล้วนะแต่ว่าฝากไว้ในคู่มือครู โดย 2 บทนิยามนี้สามารถตอบคำถามที่เราต้องการได้ว่าลิมิตของ square root x เมื่อ x เข้าใกล้ 0 มีค่าหรือไม่มีค่า การพิสูจน์ว่าลิมิตของ square root x เมื่อ x เข้าใกล้ 0 เท่ากับ 0 ฟังก์ชัน f(x) คือ square root x โดเมนก็เป็นช่วงปิด 0 ถึง infinite ทุกค่า epsilon มากกว่า 0 คำว่ามีเดลต้ามีนี่ไงเลือกละเดลต้าเป็น epsilon กำลังสอง งั้นเดลต้าก็เป็นเลขบวกด้วย ให้ x อยู่ในโดเมนเนี่ย absolute x ลบ 0 น้อยกว่าเดลต้า ก็กลายเป็น x น้อยกว่า epsilon กำลังสองเพราะเดลต้ามันคือ epsilon กำลังสอง x อยู่ใน d absolute x ก็เป็น x เฉยๆ เพราะ x มันมากกว่า 0 ถอด root เนี่ยสมการไม่กลับข้างเพราะเป็นเลขบวก เพราะเราก็ได้เงื่อนไขว่า absolute ของ square root x ลบ 0 น้อยกว่า epsilon เนี่ย ตอนนี้เราก็ถือว่าได้พิสูจน์ได้ครบถ้วนแล้วเนี่ยทุกจำนวนจริง epsilon มากกว่า 0 มีเดลต้ามากกว่า 0 ที่ทำให้ ถ้า x อยู่ใน d และ absolute x ลบ 0 น้อยกว่าเดลต้าแล้ว absolute ของ square root x ลบ 0 น้อยกว่า epsilon ด้วย สอดคล้องบทนิยาม ก็สรุปได้ว่าลิมิตของ square root x เมื่อ x เข้าใกล้ 0 มีค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้นคำว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ 0 ของ square root x มีค่าหรือไม่ ได้คำตอบแล้วนะ ลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ของ square root x มีค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนม.ปลายทุกคนก็มีบทนิยามที่สามารถใช้พิสูจน์ได้ว่าลิมิตตัวนี้มีค่าเป็น 0 สนใจสาระน่ารู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เล็กๆน้อยๆก็ติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ